สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมหมอกพีระดลหงส์จิดารัตน์ครับ
ดิฉันโอกัญญากรต่ายเมืองค่ะ
พบกับเราสองคนนะครับในรายการจากตึกไทยคู่ฟ้าสู่ประชาชนครับ
เช่นเคยค่ะ เมื่อพบกับเราสองคนเราก็มีละครนำเสนอกับท่านผู้ชมในทุกๆ ครั้งค่ะ
ในช่วงของ The Safe ครับ
ค่ะ
แต่คุณโอครับแป๊บนึงนะวันนี้ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
ค่ะ
ผมอยากหารายได้เสริมอะครับ
ตกงานละสิ
ไม่ได้ตกงานคุณโอ แต่ว่าผมมีครอบครัวใหญ่ขึ้น ก็เลยอยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้นพอแนะนำผมได้ไหมครับ
อาชีพนี้เป็นไง
อะไรฮะ
ขายตรง
ขายตรง
ใจเย็นๆคุณหมอเดี๋ยวเราไปพบกับละครในวันนี้ของเราดีกว่า วันนี้เรานำเสนอในตอนที่มีชื่อว่าขายตรงค่ะ
รอนานไหมแก
โอ้โห สุดๆอ่ะสองถ้วยแล้วอ่ะ เอางี้ดีกว่า
ฉันไปสมัครงานมา งานที่เอาใบปลิวให้แกดูเมื่อวานไง
โอ้ นี่แกจะลาออกจากงานที่ทำเหรอ
งานพิเศษนอกเวลาจากคุณนุชเงินเดือนหนึ่งอะเป็นหมื่นชนะแก
เดี๋ยวนะ งานพิเศษ นอกเวลา เงินเดือนเป็นหมื่นทำงานกลางคืน ฉันรู้แล้วว่าแกทำงานอะไร ฉันว่าแกจะต้องไปทำงานอย่างที่ฉัน
พอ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 ฉันว่าแล้วว่าแกต้องคิดอย่างนี้
ต้องคิดอย่างนั้นที่เงินเดือนต้องเป็นหมื่น โอ้อะไรเนี่ย
ดู ดูนี่ก่อน
อุ้ย โอ้ยเยอะแยะเลยอะของน่าใช้จังเลย
นี่จ้ะ ฉันว่าแล้วว่าแกต้องชอบ คนอื่นก็น่าจะชอบเหมือนแกแหละ
เหรอ แล้วถ้าฉันอยากจะทำแบบแกบ้างอะฉันต้องทำยังไงเหรอ ได้ทั้งเงินเดือน ได้ทั้งเปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าเหล่านี้ ยังไม่พอนะพี่ ยังได้โบนัสอีกทุกๆ3 เดือนเลยแหละค่ะ
ถ้ามันดีอย่างเงี้ย หมายความว่าแกตกปากรับคำเข้าไปแล้วสิงานนี้น่ะยายนุช
ไม่ใช่แค่ตบปากรับคำนะพี่ นุชเป็นสมาชิกในเครือข่ายของก้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ และคนที่จะทำงานนะ ก็ต้องไปหาสมาชิกเป็นของตัวเอง นุชก็เลยมาหาพี่รินยังไงล่ะคะ
แกอยากจะให้ฉันเป็นสมาชิกของแกละสิ
ใช่แล้วค่ะ พี่รินจะต้องเป็นสมาชิกในเครือข่ายของนุชแล้วพี่ก็ไปหาสมาชิกของพี่เอง ค่าสมัครอยู่ที่ 10,000 บาท พี่ดูสิ ของเหล่านี้เนี่ย ของดีจะตายกระปุกหนึ่งเนี่ยตั้งหลายพันนะพี่
10,000จากที่แกพูดมานี่ถ้าฉันจะได้ฉันจะต้องเป็นสมาชิกของแกก่อนใช่ไหม
พร้อมกับเงิน 10,000 บาทค่ะ
แล้วฉันจะไปหาสมาชิกเครือข่ายที่ไหนเนี่ย
โอ้ระดับพี่ลินแล้วสบาย เพื่อนพี่ลินเยอะแยะจะตายไปค่ะ แค่10 คนเองพี่ เบาๆ เนาะ
มือฉันนี้แล้วพลาดยาก นี่เธอ ฉันน่ะหาสมาชิกให้เธอครบแล้วนะยายแป๊ดอะสิบ่นใหญ่เลยว่าไม่ได้ไปร่วมด้วยกับพวกเราอะ
ก็มัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละ ขอบใจนะคนเก่ง
แล้วเราจะไปเซ็นสัญญากันเมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะได้บอกพวกนั้น
เร็วๆนี้แหละ
เร็วหน่อยก็ดีนะ ฉันอยากรวย
เอ้ย
แหมน่าระรื่นเชียถูกหวยได้ไงจ๊ะ
โอ้ยิ่งกว่าถูกหวยอีกแกรู้ไหมว่าฉันได้สมาชิกครบทั้งหมดแล้วนะยังไม่พอนะพี่รีนทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาอีกด้วยสุดยอดเลยอะ
จริงเหรอ แกรู้ไหมรางวัลสำหรับคนทำยอดดีเด่นปีนี้คืออะไร
อะไรล่ะ
รถจ้ะ รถราคาคันเกือบล้านชนะแก
จริงดิ
จริงอดใจรอหน่อยไม่นานเดี๋ยวแกก็จะได้รถป้ายแดงมาโดยที่ไม่ต้องไปดาวให้มันเหนื่อยเลย
อีกตั้งปีกว่าไม่ใช่เหรอกว่าเขาจะเลือกอีกครั้งหนึ่งอะ
แต่ถ้าเกิดแกทำยอดทะลุเป้าแกก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปรอรางวัลนั้นเลย ดูอย่างพี่เก๋สิ เพิ่งมาทำงานได้4 เดือนออกรถใหม่อีกแล้ว
แหมพี่เก๋เขาเป็นระดับผู้บริหารเขาก็ทำได้สิ
แต่พี่เก๋เขาก็เริ่มต้นอย่างเรานะแกอย่าลืมสิ
เอาสวัสดีครับ นี่สรุปเปลี่ยนใจมาชอบคันนี้แล้วเหรอครับเนี่ย
ออกรถได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่คะ
เร็วที่สุดแล้วครับ ก็ถ้าเกิดเอกสารการซื้อพร้อมนะครับ statement ผ่านแล้วก็ทางแบงก์อนุมัติเร็วก็สามารถที่จะรับรถได้เร็วเลยครับ
แล้วถ้าฉันซื้อเงินสดล่ะคะออกรถได้เลยไหม
ถ้าเป็นเงินสดนี่เดี๋ยวต้องคุยกันนะครับ
แม่นุชคะแม่นุชคะ
จ๋า
เงินสดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แม่นุชจะไปไหนกับคุณแม่เหรอครับ ขอไปด้วยได้ไหมคะ เราสัญญาว่าจะไม่ดื้อ ไม่สนด้วย
แม่กับน้านุชจะออกไปทำธุระหน่อยลูก
นานุชต้องไปทำงานนะคะ
วันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดใครเขาจะทำงานกัน คุณพ่อยังหยุดอยู่บ้านเลย
นั่นน่ะสิ งานหรือว่าธุระปะปังอะไรของคุณนักหนาฮะ สองคนนี้มีพิรุธนะเนี่ย มีความลับอะไรทำไมไม่เล่าให้ฟังบ้างเลยฮะ
ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์คุณ แต่อยากให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางก่อนค่ะ
ใช่ ถ้าพี่สิทธิ์รู้เรื่องนี้แล้วนะคะ พี่สิทธิ์จะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยค่ะ อุ๊ย ใครโทรมา ฮัลโหล เดี๋ยวก็ออกไปแล้วจะโทรมาทำไม ฮะ ว่าไงนะ
คุณลลิน คุณลลินคะคุณลลิน คุณลลินอยู่หรือเปล่า
อ้าว ไม่ได้ไปรออยู่ที่งานเหรอคะ
ก็พอไปรอที่งานนะสิคะ ถึงได้เห็นอะไรดี
คือเราไม่ต้องไปที่งานนั้นแล้วล่ะค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพี่เนี่ยกำลังจะได้เซอร์ไพรส์ก่อนกำหนดใช่ไหมยายนุช
มีอะไรยายนุช
ๆ งานล้ม ตำรวจบุก ไปจับคุณเก๋คุณโอลานและท่านประธานในงาน
นี่ มันอะไรกันเนี่ย พอจะมีใครเล่าอะไรให้ผมฟังได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วที่ผมเซอร์ไพรส์เนี่ยนะ ก็คือเซอร์ไพรส์ที่คนในครอบครัวของผมเนี่ย ไปตกหลุมพรางธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ซึ่งธุรกิจแชร์ลูกโซ่เนี่ยเป็นธุรกิจที่กินหัวคิว จริงๆแล้วธุรกิจ MLM เนี่ยก็มีถูกต้องตามกฎหมายเยอะแยะมากมาย ถ้าทุกคนสนใจที่จะทำธุรกิจนี้ ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าบริษัทนั้นมีตัวตน มีการจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ครับลักษณะการประกอบธุรกิจที่เน้นการชักชวนบุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่ายนะครับโดยตกลงว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนจากการหาบุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่ายซึ่งคำนวณจากผู้เข้าร่วมเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะที่เรียกกันว่าแชร์ลูกโซ่นะครับอันเป็นความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับ ลักษณะของแชร์ลูกโซ่นะครับแอบแฝงเข้ามาอยู่ในธุรกิจขายตรงแต่ธุรกิจขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับจะต้องเป็นธุรกิจที่เน้นการขายสินค้าหรือบริการนะครับและรายได้หลักของสมาชิกนะครับจะต้องเกิดจากการขายสินค้าหรือบริการหรือยอดขายสินค้าหรือบริการนะครับ หากสงสัยนะครับ พฤติกรรมของการประกอบธุรกิจของบริษัทนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือกลุ่มงานป้องปรามการเงินนอกระบบกระทรวงการคลังนะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมละครที่โอนำมาเสนอในวันนี้
คุณโอครับคุณโอครับ
ว่าไงคะคุณหมอก
แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับคุณโอผมเริ่มจะสนใจอาชีพที่คุณโอแนะนำผมเมื่อตอนต้นรายการแล้วอะครับ
เห็นไหมล่ะคะคุณหมอกว่าละครที่โอนำมาเสนอเนี่ยสามารถทำให้คุณหมอกเนี่ยตัดสินใจที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างเลย
แต่คุณโอครับประเด็นอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับจะเลือกยังไงอะครับไม่ให้ถูกหลอกเหมือนในละครนะครับ
เอาอย่างนี้คุณหมอกเดี๋ยวท้ายรายการเราคุยกันส่วนตัว
อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะปตท.และที่สำคัญท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมเราตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ที่สำคัญครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติมาตอบคำถามท้ายรายการกับเราครับ
ค่ะ ค่ะ และเรากลับมาพบกันใหม่ในละครชุด
The Safe ครับผมเราทั้งสองคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
The Safe ค่ะสวัสดีค่ะ